สวัสดีค่ะ ลูกศิษย์ทุกคนครูณชนกชุปวานะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาที่บ้านอาจารย์ท่านหนึ่ง ท่านสอนวิชาภาษาไทยของวิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ด นั่นก็คือคุณครูคณิจศักดิ์ คำภักดี ไปพบกับท่านเลยค่ะ
สวัสดีครับศิษย์รักของครูจำครูได้ไหมครับ เมื่อ สามสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ เราได้สอนกันนะครับ ปัจจุบันนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาร้อยเอ็ดของเรานั้นได้พัฒนาขึ้นมามากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการสอนในการบริหารจัดการของวิทยาลัยนะครับ บุคลากรทางการศึกษาตลอดจนนักเรียนนักศึกษานั้นได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น แต่เรายังขาดเงินทุนเพื่อพัฒนาเพื่อปรับปรุง อย่างเช่นพื้นกระเบื้องที่หอประชุม ซึ่งกำลังโทรมทรุดโทรมมากเลย แล้วก็ขาดห้องน้ำที่ถูกถูกขาดลักษณะนะครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายนนั้นนะครับ ก็จะเป็นวันคืนสู่เหย้า ตุ้มโฮมเฮาคืนสู่เหย้าขาวน้ำเงินครั้งที่สาม ครูก็เลยขอเชิญชวนพวกเราร่วมกันทอดผ้าป่านะครับในช่วงเช้านะครับที่อาชีวศึกษาเขตหนึ่งนั้นก็จะมีการพบปะสังสรรค์กัน แล้วก็ทอดผ้าป่า ส่วนในช่วงเย็นนั้นนะครับ ก็จะเป็นการพบปะสังสรรค์กันนะครับ พบกับครูในวันนั้นนะครับ คุณจะรอคอย สวัสดีครับ